สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง YouTube ก้องเกตหกล้อดัมซิ่งเมืองศรีกันต่อครับ พามาดูรถเกี่ยวไทยเส็งยนต์การเกษตรนะครับ คันนี้มาจากอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับเนี่ย เดี๋ยวพาเดินตามหลังรถเกี่ยวครับ รถนี้สองระบบนะครับนี่ กรอกกระสอบก็ได้ปล่อยอุ้มก็ได้ครับคันนี้สองระบบครับ ไทยเส็งยนต์การเกษตร นะครับนี่เป็นอะไรแล้วครับเนี่ย น่าจะตื่นกล้องครับเห็นกล้องนี่หยุดเลยครับตอนนี้ ก็ติด ใช้เองครับ โอ้เป็นไรแล้วครับเนี่ยหยุดแล้วครับเนี่ย เกี่ยวมาดีๆก็หยุดอยู่นะครับเนี่ย มันจะเกิดการขัดข้องอะไรหรือเปล่าครับ มาดูกันต่อครับเนี่ยไม่รู้เกิดปัญหาอะไรครับ ดับเครื่องแล้วครับเนี่ย ดูครับนี่ มันจะตะแกรงตันนะครับนี่ ใส่พานไม้ครับ
ทางอะไรนี่ นั่นปักเลย
ถ้าเขารีบตันครับนี่
เสริมจะพอง
เอามายังชิมชิมนะ
ข้าวล้มครับนี่
เตะเลย
เฮ้ยเนี่ยเนียนนี่
เตะ กูตลอดเลยครับอันนี้ ยังมือมันมือตีเต้นติ๊กไหม
เอ็มก็บำเพ็ญแทนแล้วบ่เนี่ยเยอะนี่ตัว
เป็นแฟน นิ่งเฮ้
เออจะยับเลยมันข้าวแล้วไอ้ตัวไหนนี่ไงใบไรนี่ โอ้
กี่รถรู้อ่ะ พี่อาร์บอกมุนน้อง นี่ตุกรอย
นี่โดนเลยตุกไปโดนเลย
ข้าวล้มครับนี่มีแต่น้ำ ดูครับนี่ข้าวล้มครับ ล้มเปียกนานะครับนี่ ครับนี่ ผมเอาไม่ได้ครับนี่ แต่เกรงตันเอาตันเอาครับ พอข้าวรีบก็ตันอีกครับสายพานไหมครับนี่ อันตรายครับนี่ นะครับนี่ ล้มไปหมดครับนี่ ข้าวยืนข้าวเอาคนเกี่ยวครับนั่นตรงนั้นข้าวยืนครับนะไม่ล้มครับ แต่ข้าวล้มนี่เอารถลงนะครับ คุณตาเจ้าของนะครับนี่นาน่าจะประมาณ 10 ไร่ครับของคุณตาครับ นาวิ่งเล็กครับแต่ยาวครับนี่ เกี่ยวไปกลับ6 รอบน่าจะหมดนะครับ ไปกลับ6 รอบน่าจะเสร็จนะครับนี่แต่นายาวครับ ได้ประมาณนะครับนี่น่าจะ150เมตร200เมตรแล้วครับนี่ ความยาวของนานะครับนี่ ดูครับนี่ล้มนะครับนี่ คนขับบ่นเลยครับคนขับอยากกลับบ้านนะครับ บอกว่าปิดท้ายแบบนี้บอกครับวันหนึ่งได้วันละ3ไร่ครับนี่เดี๋ยวตะแกรงเดี๋ยวก็ตันเดี๋ยวก็ตันครับ ดูครับข้าวเหลือครับนี่เกี่ยวไม่หมดนะครับนี่ มันล้มเปียกน้ำนะครับนี่ทำไงได้ครับ ดูครับนี่ แช่น้ำนะครับนี่ ข้าวล้มนะครับนี่ รถเกี่ยวก็ทำเต็มที่เลยแหละครับแต่ไม่รู้จะทำยังไงครับข้าวมันล้มเกินครับนี่ เปียกน้ำครับนี่ น้ำก็ลึกด้วยนะครับนี่20 เซนครับนี่20 ถึง 30 เซนครับน้ำนี่ ดูครับข้าวล้มครับนี่ เปียกน้ำหมดนะครับนี่ ดูครับนี่ ดูครับนี่ดูครับนี่ ข้าวเสียหายเยอะแยะครับปีนี้ครับราคาก็ไม่ได้อีกดูครับ เกี่ยวไม่ค่อยดีนะครับนี่ เกี่ยวขึ้นไม่ได้ครับจมน้ำครับนี่ ดูครับนี่ ล้มหมดครับนี่ ของคุณตาครับนี่เป็นสุดท้ายอันนี้ครับนี่ มาจะได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวครับนี่ยืนนิดนึงครับนี่ ดูครับนี่ รถตะแกรงตันก่อนครับสายพานไหมเลยครับเมื่อกี้ น่าจะตื่นกล้องนะครับนี่ ถ้าเขารีบ ตันเลยครับ นี่แหละครับความลำบากของรถเกี่ยวครับนี่ กลัวฝนกลัวข้าวล้มกลัวน้ำครับ เมื่อกี้ก็ โปรยลงมาแล้วครับแต่ตอนนี้หายไปแล้วครับ เป็นแบบนี้ทั้งวันครับวันนี้ ดูครับนี่ล้มนี่ นอนไปกับน้ำเลยครับนี่ มาถูกฝนอีกนี่เกี่ยวลำบากเลยครับรถเกี่ยวนี่ สายหัวหนีเลยครับนี่ เจ้าของนาก็อยากให้เกี่ยวหมดครับรถเกี่ยวก็ทำไม่ได้ครับ ใครจะไม่อยากได้ข้าวครับข้าวอยากได้หมดเลยครับ แต่มันเกี่ยวไม่ได้ครับ วอนรัฐบาลนะครับให้ราคาสูงกว่านี้หน่อยก็ได้นะครับนี่ ข้าวล้มนี่เกี่ยวเสร็จนี่เปียกนี่ ไปขายนี่เขาไม่ซื้อครับนี่ ดูข้าวล้มครับนี่ วันหนึ่งได้3ไร่ครับ คนขับรถบอกนี่ครับ ดูครับข้าวล้ม บรรยากาศท้องทุ่งท้องนาครับลมเย็นสบายครับวันนี้ ข้าวอยู่ในยังไม่ได้ลงครับนี่ ลงข้าวล้มก่อนครับ เจ้าของนาครับ ตาเจ้าของนาครับ นี่ข้าวยืนครับนี่ ข้าวยืนนะครับนี่ ไม่รู้เจ้าไหนครับ รถเกี่ยวตรงนี้ก็อยู่สามคันครับนี่ รถอยู่สามคันครับ ตรงนี้ที่เดียวครับนี่
Sao cái này?
ชมบรรยากาศท้องทุ่งท้องนาครับ ครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ